สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาทำพริกขิงกันนะครับ ผัดพริกขิง ขั้นตอนแรกเราก็จะเอาถั่วเนี่ยไปทอดก่อนนะครับ พอเราใส่ถั่วลงน้ำมัน นับในใจหนึ่งถึงยี่สิบเอาขึ้นเลยนะครับ แต่นับเร็วๆหน่อยนะ <laughs> ถั่วถ้าเราเอาไปทอดมันจะกรอบนะครับ ถ้าเกิดเราเอาไปลวกน้ำหรือว่าไปผัดเลยเนี่ย มันจะเหนียวนะครับ มันจะเหม็นเขียวด้วยนะจ๊ะ เราก็เอาน้ำมันใส่กระทะนะครับ วันนี้เป็นพริกขิงหมูนะครับ ลุงก็จะทำก็ผัดตามภาษาชาวบ้านทำนี่แหละครับ เราเคยทำกันยังไงก็แบบนั้นแหละนะ อันนี้ทำขายในร้านอาหารนะครับ ออเดอร์นี้เขาเอาเผ็ดไม่มากนะครับ ลุงก็ใส่พริกแกงช้อนเดียวนะ ก็ผัดให้มันหมูมันใกล้จะสุกสักหน่อยหนึ่ง อันนี้เป็นออเดอร์ในร้านลุงเองนะครับ พอดีลูกค้า วันนี้ลูกค้าไม่เยอะนะ สามารถที่จะถ่ายทำได้นะครับ ลุงก็ตั้งกล้องเลยนะครับ เป็นคลิปพริกขิงหมูนะครับ ผัดพริกขิงหมูนะครับ แล้วเราก็ปรุงเลยครับ ใส่ผงชูรสไปนิดหน่อยนะ ตามด้วยน้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อนครึ่งครับ โต๊ะนะครับ หนึ่งช้อนครึ่ง แล้วน้ำปลาเนี่ยลุงตวงแล้วนะครับ สามสิบมิลลิลิตร เท่านั้นพอนะครับ นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวจะเค็มมากนะ แล้วเพื่อนๆก็เอาไปตกแต่งรสชาติได้นะครับ ถ้าเกิดไม่ชอบของลุงที่ทำประมาณนี้นะครับ ก็เอาไปสามารถไปเพิ่มน้ำปลาเพิ่มน้ำตาลได้ แล้วก็เพิ่มเบลแดงลงไปนะครับ ใบมะกรูดใส่ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เพิ่มสีสันให้ดูน่ารับประทานขึ้นมานะ ออเดอร์นี้เผ็ดน้อยครับ สีมันจะออกไม่แดงมาก ลุงก็ใส่ผงปาปริก้าไปนิดนึงนะ เพื่อให้สีแดงนะครับ เท่านี้เองครับ ก็เสร็จแล้วครับ พริกขิงหมูลุงศักดิ์นะครับ
ลุงศักดิ์คนนี้แจกสูตรอาหาร เป็นวิทยาทานแก่ผู้สนใจ เปิดเป็นการค้าสร้างหารายได้ จะหญิงหรือชายทำได้หมดเลย เรียนรู้ไม่ยากบอกไม่ผิดหวัง ให้คนรุ่นหลัง ที่ยังไม่เคย สูตรไหนอยากรู้ ย้อนดูได้เลย ทุกสูตรเปิดเผย ดูแล้วทำงาน ลุงศักดิ์ขอบอกเรื่องสูตรอาหาร จากประสบการณ์ให้ผู้สนใจ ให้คอมเมนต์มา อยากรู้สูตรไหน อ หารไทยๆทำเป็นของฝากเอ่ย